สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับชั่วโมงเรียนออนไลน์นะครับ ในวิชาสุขศึกษานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นชั่วโมงที่ 2 แล้วนะครับ ของภาคเรียนที่2นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ไปติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระการเรียนรู้เนี่ยเด็กๆก็ต้องเตรียมหนังสือแบบเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของหนังสือรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็จะเป็นหนังสือเล่มเดิมนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับที่เราเห็นอยู่บนสไลด์นะครับนะเล่มสี ฟ้านะครับ เล่มนี้นั่นเองสีน้ำเงินนั่นเองนะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่9นะครับ ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพว่ามันมีความสัมพันธ์ต่อกันยังไงนะครับ ซึ่งเราเนี่ยนะถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะครับ ก็คือถ้าสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพเราก็ดี ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดี ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของมลพิษจากสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางเสียง นะครับ มลพิษทางน้ำแล้วก็มลพิษทางอากาศ นะครับ พอมาวันนี้เนี่ยนะครับเราจะพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มากกว่าเรื่องของมลพิษทางอากาศทางน้ำทางเสียงละ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย นั่นก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่แค่คนในประเทศนะครับ แต่ว่าเป็นคนทั้งโลกที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับ ที่ทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยนะครับ คนทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านสุขภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ โดยอันดับแรกเลยเนี่ยเราเห็นในภาพเนี่ยนะครับเขาบอกว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยจะเห็นเรื่องของการที่มีรถยนต์นะครับนะใช้รถยนต์กันเยอะแยะเลย ซึ่งรถยนต์เนี่ยจะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับออกมาทางท่อไอเสียนะครับ ซึ่งก๊าซตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง หรือที่เราอาจจะรู้จักในชั่วโมงที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือเกิดภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะครับ ทีนี้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรเกิดจากอะไรกันนะครับ จากที่เราดูภาพเมื่อกี้เนาะเกิดจากมนุษย์นั่นเองเนาะก็ขับรถขับลาขับรถยนต์เนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่ สำคัญระดับโลกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆนะครับจากรถยนต์หรือเกิดจากการเขาเรียกว่าการผลิตนะครับนะของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับตามโรงงานเนาะก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับหรือการผลิตพลังงานรูปแบบต่างๆเข้าสู่ชั้นบรรยากาศอย่างรูปแบบเขาเรียกว่าผลิตพลังงานเนี่ยเช่นอย่างการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยอย่างประเทศไทยบ้านเราก็ใช้การเผาไหม้นะครับการเผาพวกซากฟอสซิลนะครับให้พลังงานความร้อนสูงและอยู่ได้นานเนี่ยนำมาแปลเป็นกระแสไฟฟ้ามันก็ใช้การเผาไหม้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่า ก็เป็นฝีมือมนุษย์เราอีกนั่นเองนะครับซึ่งก๊าซพวกนี้นะครับมันจะลอยขึ้นไปอยู่ในเขาเรียกว่าไปชั้นบรรยากาศนะครับนะทำให้ชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยถูกทำลายนะครับพอชั้นบรรยากาศมันทำลายแล้วเนี่ยแสงอาทิตย์ก็ส่องมาที่โลกได้ง่ายขึ้นนะครับโดยไม่ผ่านการกรองจากชั้นบรรยากาศเลยนะครับก็เลยทำให้อุณหภูมิของโลกเราเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภาพที่ดูคร่าวๆนะครับโดยปกติเนาะครูจะให้เราดูวิดีโอคลิปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราทำคลิปวิดีโอเองเนี่ยอาจจะใช้วิดีโออย่างอื่นเนี่ยอาจจะติดลิขสิทธิ์เนาะก็เราทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยเราก็ได้เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นกันเนาะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกนะครับเราก็จะเห็นว่าอากาศสภาพแปรปรวนนะทางอากาศนะครับอยู่ดีๆก็ฝนตกนะครับตอนเช้าตกบ่ายมาร้อนนะครับตกเย็นมาหนาวนะครับเปลี่ยนไปตามสภาพเวลานะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะร้อนจะหนาวตอนไหนจะฝนจะตกตอนไหนอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูนะครับปัญหาภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อสุขภาพของตัวพวกเราต่อมนุษย์ นะครับด้านแรกเลยก็คือเรื่องของด้านร่างกายนะครับด้านร่างกายเนี่ยทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเนื่องจากเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมันเกิดการ แปรปรวนนะครับสภาพอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดการปรับตัวไม่ทันซึ่งทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตตัวเองเวลาวันไหนที่เราอยู่ในห้องแอร์เดินเข้าเดินออกเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนี่ยตกเย็นมาเราจะเริ่มเป็นไข้ นะครับเริ่มหนาวเริ่มมีน้ำมูกนะครับนะเริ่มเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็คือเกิดจากสภาพเนี่ยอากาศมันแปรปรวนร่างกายเราปรับตัวไม่ทันทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย นะครับต่อมานะครับเกิดการระบาดของโรคติดต่อนะครับที่มีแมลงเป็นพาหะนำโรคนะครับก็จะเช่นโรคไข้เลือดออกนะครับโรคมาลาเรียนะครับโรคอุจจาระร่วงเพราะว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทำให้ แมลงเนี่ยนะครับพวกพาหะนำโรคพวกนี้นะครับปรับตัวทนกับสภาพแวดล้อมได้ดีทำให้มีวงจรที่เปลี่ยนไปวงจรชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับสามารถแพร่เชื้อโรคได้ตลอดปีแล้วก็แพร่ได้มากขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นเราพูดถึงตรงนี้นะครับเรื่องของอย่างโรค ไข้เลือดออกเนี่ยนะครับยุงเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าฝนเนี่ยตกนะครับฝนเนี่ยตกนะหน้าร้อนก็ตกหน้าหนาวก็ตกโดยปกติแล้วเนี่ยโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันจะระบาดในเฉพาะช่วงฤดูฝน นะครับเพราะว่ามันมีแหล่งน้ำขังเยอะยุงก็จะชอบไปวางไข่นะครับยุงเนี่ยจะชอบแหล่งน้ำขังน้ำนิ่งๆนะน้ำนิ่งๆเลยน้ำไหลเนี่ยยุงจะไม่วางไข่ แต่ปรากฏว่าเนื่องจากภาวะโลกร้อนเนี่ยเขาบอกเลยว่า วงจรชีวิตของยุงเปลี่ยนไปนะครับวงจรการเจริญเติบโตของยุงเนี่ยนะครับ เร็วขึ้น แล้วมันทนต่อสภาพอากาศมันอยู่ได้ตลอดปีเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันถึงระบาดได้ตลอดนะครับหน้าร้อนก็มีคนเป็นไข้เลือดออกหน้าหนาวก็มี คนเป็นไข้เลือดออกหน้าฝนก็มีคนเป็นไข้เลือดออกเพราะฉะนั้น เนี่ยครับเกิดจากสภาวะเรื่องของ ภาวะโลกร้อนเพราะว่าอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมีผลต่อสภาพเรื่องของวงจรชีวิตทำให้มันโตได้เร็วขึ้นอะไรพวกนี้ก็เป็นผลที่ตามมานะครับนะเราพูดถึงยุงอย่างเดียวแล้วก็อย่าลืมเนาะยุงเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นพาหะนำโรคได้หลายโรคเลยโรคมาลาเรียก็ยุงนะครับพวกไข้ป่าพวกนี้โรคเท้าช้างก็ยุงนะครับโรคไข้เลือดออกก็ยุงนะครับชิคุนคุนยาก็ยุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นผลที่ตามมานะครับอันนี้คือเรื่องของด้านร่างกายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับนอกจากเรื่องของโรคระบาดแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของร่างกายจะอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่มีกำลังนะครับเกิดจากเรื่องของการสูญเสียน้ำนะครับเกลือแร่นะครับและพลังงานมากกว่าปกตินะครับความอ่อนเพลียตรงนี้ก็ง่ายๆเลยก็คือเวลาเราร้อนเนี่ยอากาศมันร้อนเนี่ยนะครับก็คือทำให้เราเนี่ยขับเหงื่อขับน้ำออกมานะครับปรับอุณหภูมิในร่างกายเราสูญเสียน้ำนะครับสูญเสียแร่ธาตุนะครับทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดื่มน้ำกันเยอะๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายและร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยได้ง่ายนะครับ ต่อมาเขาพูดถึงเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เกิดภัยธรรมชาตินะครับส่งผลต่อเรื่องของการบาดเจ็บการเสียชีวิตนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเราพูดถึงง่ายๆเลยเนาะเดือนไม่ใช่เดือนนี้นะปีนี้นะครับถ้าเราพูดถึงปีนี้เนี่ยถ้าใครติดตามเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ปีนี้เนี่ยมีพายุเกิดขึ้นหลายลูกมากประเทศไทยเราก็โดนพายุหลายลูกมากได้รับอิทธิพลจากพายุก็ค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่าสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือบางครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยนะเราก็จะเห็นว่า ภาวะโลกร้อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนเลยก็คือเมื่อเวลามันหนาว อากาศหนาวสภาพอากาศหนาวมันก็หนาวจัดเลยหนาวมาก นะครับถ้าร้อนก็ร้อนจัดไปเลยถ้าฝนตกก็คือตกหนักไปเลยถ้าแห้งแล้งก็แห้งแล้งไปเลยนะครับคือสภาพอากาศเนี่ยคือมันจะรุนแรงมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตมนุษย์นะครับโดยตรงเลยเนาะนะครับนะต่อมานะครับมลพิษในอากาศจากเชื้อเพลิงของแก๊สชนิดต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับการเจ็บป่วยนะครับในระบบเรื่องของทางเดินหายใจนะครับเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวการโดนแสงอาทิตย์นะที่เป็นแดดแรงๆเป็นเวลานานๆนะครับตรงนี้เราพูดถึงทีละอย่างเนาะเกิดมลพิษในอากาศนะครับจากเชื้อเพลิงอากาศก็คือสภาพอากาศพวกนี้นะครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้ พวกเกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำที่จะเป็นน้ำฝนได้โดยตรงละเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีพวกแก๊สสารพิษอะไรเนี่ยเจือปนอยู่ในอากาศตรงนี้ก็เลยไม่สามารถใช้ได้แต่ในข้อนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงในเรื่องของมลพิษในอากาศพวกเชื้อเพลิงนะครับเพราะว่าเกิดจากการเผาไหม้นะครับนะก็มีเขาเรียกว่าเป็นสารพิษที่เจือปนอยู่ในอากาศซึ่งมันก็ตรงกับเรื่องที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ หรือเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งโรคผิวหนังนะครับ จริงๆแล้วแสงแดดเนี่ยดีนะครับมันให้วิตามินดีนะครับทำให้กระดูกเราแข็งแรงแต่ถ้ามันโดนแดดมากเกินไปแดดแรงจัดๆเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปนอนอาบแดดเนาะถ้าเราโดนแดดแรงๆเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับดำไหม้เกรียมนะมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังอันนี้ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผลกระทบข้อที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของผลกระทบในด้านจิตใจ นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงร่างกายเนาะการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะครับพอมาดูข้อที่3เนี่ยผลกระทบด้านจิตใจเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเกิดความหงุดหงิดรำคาญนะครับหงุดหงิดรำคาญใจเกิดความเครียดอารมณ์เสียเพราะอะไรเพราะว่าความร้อนอุณหภูมิมันสูงเนี่ยทำให้เราทำอะไรแล้วมันไม่สบายตัว นะครับเวลาเราโดนอากาศร้อนๆหรือเรานั่งร้อนๆเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับมันเป็นผลโดยตรงเนาะเพราะอะไรเพราะอากาศมันร้อนพออากาศมันร้อนปุ๊บร่างกายก็จะขับเหงื่อออกมานะครับขับเหงื่อออกมาเพื่อรักษาอุณหภูมิในร่างกายเรานะครับพอเหงื่อมันออกมาเยอะๆเนี่ยเนื้อตัวเราก็จะเหนียวหนึบหนับนะเหนียวตัวเพราะว่าเหงื่อมันเยอะนะครับมันก็ทำให้เราเกิดความหงุดหงิดความรำคาญใจเกิดความเครียดเกิดขึ้นนะครับทำให้เราดำเนินชีวิตเราทำกิจกรรมอะไรได้อย่างไม่มีความสุขเพราะนั้นมันก็ส่งผลต่อเรื่องของจิตใจละตรงนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับเกิดภัยธรรมชาตินะครับเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำให้ปัญหาสุขภาพจิตเกิดขึ้นก็คือเกิดความกลัวนะครับหวาดระแวงต่อภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น นะครับ อย่างตอน ถ้าเกิดเราพูดถึงเนี่ยเวลาเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสึนามินะครับหรือพายุไต้ฝุ่นนะครับที่ความเร็วแรงลมแบบแรงมหาศาลเลยเนี่ยนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยเราก็จะมีภาวะเกี่ยวกับความเครียดความเศร้าความซึมเศร้าตรงนี้เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนเจอแล้วเคยเจอมาแล้วโดนมาแล้วแล้วเกิดอันตรายกับตัวเองเนี่ยเกิดการบาดเจ็บเนี่ยก็จะทำให้เกิดความหวาดระแวงหวาดกลัวต่อภัยธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นผลกระทบจากทางด้านจิตใจ นะครับเป็นด้านจิตใจโดยตรงนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยมันส่งกับผลกระทบต่อตัวมนุษย์ต่อบุคคลก็คือด้านแรกก็คือด้านร่างกายนะครับด้านที่2ก็คือด้านจิตใจเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับ ตอนนี้เราต้องช่วยกันในเรื่องของการลดปัญหาภาวะโลกร้อน ทีนี้เราจะมาช่วยกันลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้ยังไงตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ย พูดถึงเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนเป็นหลักเลยการประชุมผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับแต่ละประเทศก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องของการพยายามให้ประเทศของตนเองเนี่ยลดการปล่อยก๊าซเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้ให้น้อยที่สุด นะครับเพื่อให้โลกเนี่ยมันอยู่กับเราได้เป็นนานๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันทีนี้เราจะให้เป็นคน ที่มาทำจัดการเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ระดับ แต่ละประเทศเนี่ยมาทำอย่างเดียวไม่ได้เพราะนั้นมันต้องเริ่มจากตัวพวกเราด้วยนะครับตัวมนุษย์เราตัวเล็กๆนี่แหละเราต้องช่วยกันนะครับถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือทั่วโลกเนี่ยมันก็จะดีขึ้น นะครับทีนี้เรามาดูว่าวิธีการนะครับช่วยกันในเรื่องของการลดปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับไปดูกัน อันนี้เป็นภาพให้เราดูก่อนนะครับว่า ปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับตอนนี้โลกมันร้อนเนี่ยทำให้น้ำแข็งเนี่ยที่อยู่ในขั้วโลกเนี่ยเกิดการละลาย นะครับเห็นไหมครับว่าหมีขาวเนี่ยนะครับนะสีขาวอยู่ในขั้วโลกชอบอากาศเย็นๆนะครับตอนนี้พอน้ำแข็งละลายเนี่ยหมีพวกนี้มันก็จะไม่มีถิ่นที่อยู่ นะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของ สัตว์โลกไปนะครับแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือตอนนี้เราเห็นว่าพอน้ำแข็งเกิดการละลายเนี่ยน้ำแข็งที่ละลายแล้วเนี่ยมันก็ลงสู่มหาสมุทรทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยเกิดความสูงขึ้น นะครับความสูงของระดับน้ำทะเลก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่ตามมานะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าใครติดตามข่าวนะครับภาคกลางตอนนี้นะตอนวันที่ครูอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยนะถ้าใครดูข่าวก็จะเห็นว่าภาวะทะเลหนุนน้ำทะเลหนุนทำให้ บ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็เกิดการน้ำทะลักเข้าบ้านนะครับเกิดภาวะน้ำท่วมขึ้นมาอีกนะครับก็น้ำไหลเข้าแม่น้ำนะครับทะเลหนุนเข้าไปนั่นก็เป็นภาวะของธรรมชาติเนาะน้ำทะเลหนุนนะครับก็ ตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่แค่เดือดร้อนแค่มนุษย์เนาะสัตว์โลกทุกอย่างก็เดือดร้อนเพราะนั้นเราก็เลยต้องมาช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับเรามาดูกันว่าเราจะช่วยกันทำอย่างไรได้บ้าง นะครับ เราจะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้ยังไงนะครับข้อแรกเลยนะครับเราก็ต้องช่วยในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับลดการใช้ไฟฟ้าใช้อย่างประหยัดเลยนะครับไฟดวงไหนไม่ใช้ไฟต่างๆในบ้านเราไม่ใช้ปิดให้หมด นะครับถ้ามันสว่างแล้วมีแสงสว่างเพียงพอไม่ใช้ปิด นะครับปิดให้หมดพัดลมเครื่องปรับอากาศตรงนี้เนี่ยใครบ้านติดแอร์เนี่ยนะถ้าอากาศไม่ร้อนก็ไม่ต้องเปิดใช้พัดลมแทนก็ได้ นะครับนะทีวีปิดให้เรียบร้อยปิดที่ปุ่มด้วยนะและที่สำคัญคือเขาบอกว่าให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์5นะครับนะเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์5เนี่ยจะใช้วัตต์ไฟน้อยกินไฟน้อยนะครับก็เป็น1ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ใช้ถอดปลั๊ก นะครับยกเว้นตู้เย็นนะลูกตู้เย็นเสียบไว้นะถ้าเราไปถอดปลั๊กตู้เย็นเดี๋ยวตู้เย็นไม่เย็นนะทีวีพัดลมต่างๆเนี่ยพวกนี้ไม่ใช้เนี่ยดึงออกนะครับดึงออกเพราะว่าถ้าเรายังเสียบปลั๊กไว้เนี่ยกระแสไฟมันก็จะวิ่งวนวิ่งเข้าอยู่ทำให้ ใช้พลังงานไปด้วยนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กนะครับอีกอย่างหนึ่งการดึงปลั๊กเนี่ยช่วยป้องกันเรื่องของ อุบัติเหตุได้ด้วยเรื่องของไฟไหม้ไฟต่างๆไฟฟ้าลัดวงจรนะครับนะนอกจากประหยัดไฟแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุได้ด้วยเนาะนะครับต่อมานะครับพูดถึงเรื่องไฟฟ้าไปแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของพลังงานน้ำมัน นะครับตอนนี้เราอาจจะได้ยินข่าวใครที่ตามข่าวอาจจะบอกว่าราคาน้ำมันแพงคุณพ่อคุณแม่บ่นราคาน้ำมันแพง ลดการใช้น้ำมันนะครับก็คือเราอาจจะมาใช้การใช้รถขนส่งมวลชนนะครับรถสองแถวรถเมล์รถบัสอะไรพวกนี้แทนนะครับหรือว่าเราไปไหนมาไหนใกล้ๆในบ้านเรานะครับนะในหมู่บ้านเราก็หันมาใช้จักรยานนะครับแทนการขี่รถ จักรยานยนต์แทนการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปด้วยนะครับตรงนี้ก็คือวิธีการในการ ลดนะครับนะลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ ต่อมานะครับให้เราช่วยกันปลูกต้นไม้ตอนนี้เราจะเห็นกระแสปลูกต้นไม้มาแรงเนาะการปลูกต้นไม้ต่างๆต้นอะไรก็ได้ลูกนะต้นไม้เนี่ยครับช่วยกันปลูกนะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะเพิ่มก๊าซออกซิเจนนะครับทำให้ มีอากาศที่บริสุทธิ์และที่สำคัญคือต้นไม้เนี่ยมันจะดูดซึมนะครับดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ นะครับดูดซับนะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อากาศดีขึ้น นะครับนะตรงนี้ก็คือผลดีจากการปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้เราอาจจะเห็นกระแสการปลูกต้นไม้แรงอาจจะเป็นต้นบอนเป็นอะไรโน่นนี่นั่นปลูกนะครับนะปลูกได้ปลูกเนาะเพราะว่ามันช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้นะครับ ประหยัดน้ำนะข้อต่อมาบอกว่าให้ประหยัดน้ำใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า นะครับนะเวลาเราซักผ้าตรงนี้เนี่ยนะหลายคนอาจจะสบายละยุคเด็กๆสมัยนี้ซักผ้าหนูไม่เห็นต้องมีใช้หลายน้ำเลยนะครับนะมีน้ำสุดท้ายด้วยเหรออะไรคืออะไรเวลาซักผ้าเนี่ยถ้าโดยปกติคนรุ่นครูเนี่ยถ้าใช้การซักมือเนี่ยนะครับซักมือก็คือ ซักครั้งที่1ก็คือซักกับน้ำแฟบ นะครับซักครั้งที่2ก็คือซักแค่น้ำเปล่าก็คือล้างน้ำแฟบออกนะครับแล้วซักครั้งที่3ก็คือใช้น้ำเปล่าเนี่ยซักเหมือนเดิมนะครับเพื่อกำจัดพวก คราบพวกผงซักฟอกออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เราดูแล้วกันว่าพอเราซักเนี่ยมันใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำที่ใช้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือน้ำที่เราซักครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้มีสิ่งสกปรกหรือสารเคมีเยอะนะครับ เราสามารถที่จะกลับนำมาใช้เพิ่มอีกได้ นะครับ ก็เช่นก็คือเอาไปรดน้ำต้นไม้ นะครับ เอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับ หรือว่าเอาไปใช้ซักผ้าขี้ริ้วต่ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า นะหรือเวลาเราแปรงฟันนะครับ ตอนเช้าเราแปรงฟันนะครับตรงนี้นะแล้วก็ปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำนะเราอย่าปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เด็กๆหลายคนอาจจะเผลอเนาะตื่นเช้ามาแล้วเปิดก๊อกน้ำปุ๊บ บ้วนปากแล้วก็แปรงเลย แต่ไม่ปิดก๊อกน้ำ เปิดก๊อกน้ำเอาไว้ นะครับ ก็เรากำลังแปรงฟันอยู่เราไม่ได้ใช้น้ำปิดก๊อกไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับ นะข้อที่5นะครับไม่ใช้ถุงพลาสติก นะครับ หรือกล่องโฟมใส่อาหารนะครับ หันมาใช้ใบตองนะครับแทนนะครับนะตรงนี้เนี่ยตอนนี้รณรงค์กันเยอะมากนะครับ พวกตามร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆ ตอนนี้เขาลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่าพวกถุงพลาสติกและกล่องโฟมพวกนี้นะครับมันเรียกว่ามันย่อยสลายได้ยากนะครับนะเขาก็ลดการใช้ถุงพลาสติก เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเราจะเห็นว่ากล่องโฟมไม่มีใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้จะมีกล่องกระดาษ นะครับ ก็คือเอาพวกชานอ้อยพวกพืชพวกอะไรพวกนี้นะครับ กลับมาทำนะครับ นะเอามาใช้ก็ย่อยสลายได้ง่ายกว่า ก็จะมีแทนใช้ได้แทนละนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล่องโฟมละนะครับ นะต่อมาแยกขยะก่อนทิ้งนะครับนะขยะบางชนิดเนี่ยเป็นอันตรายต้องกำจัดอย่างถูกวิธีเนาะการแยกขยะเนี่ยนะครับ อันที่เราพูดถึงก่อนเลยเนี่ยก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยเอาใกล้ตัวนิดนึงเนาะแมสของพวกเราเนี่ยที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ เวลาเราถอดเนี่ยนะครับ เราใช้แล้วทิ้งเลยนะ ไม่ต้องเอาไปซักนะลูกใช้แล้วทิ้งเลยนะ เพราะว่าพวกนี้มันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวป้องกันเนาะนะครับ ทิ้งให้ถูกใส่ถุงแล้วปิดให้มิดชิดนะตรงเนี้ยนะเราอย่าไปทิ้งมั่วซั่วนะครับ ใครเห็นใครเขาจะกล้าเก็บใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นขยะอันตรายนะครับนะอาจจะมีเชื้อโรคอยู่เราก็ไม่ควรไปจับเนาะนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทิ้งเนี่ยเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับใส่ถุงนะถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยทิ้งที่บ้านเราก็ใส่ถุงแล้วปิดให้มิดชิด แล้วก็ทิ้งแยกออกไปต่างหากเวลา เจ้าหน้าที่ ที่เขามาเก็บขยะเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นถุงที่มี แมสอยู่นะครับเขาจะได้ป้องกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันนะครับ อันนี้ขอพูดนอกเรื่องก่อนนะครับ ก็คือตัวแมสตัวนี้เนาะเราอย่าไปทิ้งมั่วซั่วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการแยกขยะในเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าขยะบางอย่างเนี่ยมันสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เราก็ควรจะแยกกัน นะครับ แยกขยะต่างๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าการแยกขยะเนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างนะครับ ประเภทของขยะนะครับเราเห็นในภาพแล้วนะครับว่าจะมีอยู่ถังขยะอยู่4สี สีน้ำเงินนะครับสีเขียวสีเหลืองและก็สีแดงนะครับถังขยะสีน้ำเงินเนี่ยก็คือถังขยะโดยทั่วไปนะครับขยะทั่วไปเนี่ยเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพิษ นะครับแล้วก็ไม่คุ้มต่อการที่จะนำมารีไซเคิลก็คือนำขยะพวกนี้นำมาแปรสภาพใหม่นะครับมาใช้ประโยชน์ก็มันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับขยะพวกนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกพวกห่อลูกอมนะครับห่อลูกอมมันเล็กนิดเดียวเนาะไม่รู้จะเอากลับมาทำอะไรได้นะครับพวกซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือที่เราเรียกกันซองมาม่าจริงๆมาม่ามันเป็นยี่ห้อเนาะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะหรือว่าพวกถุงพลาสติกโฟมหรือว่าฟอยล์ที่ใช้ในการทำอาหารมันเลอะอาหารแล้วเนี่ยขยะพวกนี้นะครับมันเป็นขยะทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นขยะพวกนี้เราจะใช้ในเขาเรียกว่าเราจะไปทิ้งในถังสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับถังเขียว ถังสีเขียวนะครับถังนี้จะเป็นขยะที่เขาเรียกว่าเป็นขยะที่ เน่าเสียง่ายนะครับนะเป็นขยะรองรับพวกเศษอาหาร นะครับพวกนี้จะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษอาหารผักผลไม้ต่างๆใบไม้นะครับก็จะใส่ในถังสีเขียว นะครับส่วนถังสีเหลืองนะครับถังสีเหลืองเนี่ยจะเป็นถังขยะรีไซเคิล นะครับถังขยะรีไซเคิลก็คือสามารถที่จะนำมา ใช้ใหม่ได้นะครับนะหรือเอาไปขายได้นะครับเช่นพวกแก้วกระดาษพลาสติกโลหะก็คือพวกเหล็กต่างๆอลูมิเนียมนะครับพวกนี้สามารถเอาไปรีไซเคิลได้นะครับหรือเราแยกไว้แล้วเราก็ขายเป็นของเก่านะครับที่มีคนรับซื้อขวดช่างขวดขายนะครับช่างกระดาษขายช่างพลาสติกขายพวกนี้นะครับเขาเอาไปกลับไปรีไซเคิลนำมาใช้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ในเรียกว่าถ้าเราจะทิ้งขยะที่เป็นแก้วนะครับพวกขวดแก้วขวดพลาสติกเนี่ยนะครับกระดาษเนี่ยหรือว่าพวกเหล็กเนี่ยเราแยกใส่ถังสีเหลือง นะครับส่วนอันที่3เนี่ยทั้งอันสุดท้ายครับอันที่4ไม่ใช่อันที่3เนาะอันที่4นะครับถังสีแดง นะครับถังสีแดงเนี่ยก็จะเป็นขยะอันตรายนะครับอันตรายกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นมันก็อันตรายต่อเรานะครับครูถึงบอกว่าตอนนี้แมสก็ถือว่าเป็นขยะอันตรายนะก็ถือว่าเราต้องแยกทิ้งด้วยนะครับแยกทิ้งให้ดีเนาะทีนี้ขยะอันตรายที่ มีผลต่อสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คือตัวแรกเลยครับพูดถึงเรื่องของหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คือหลอดไฟที่เราเห็นเป็นหลอดกลมๆขาวๆยาวๆนะลูกเวลาถ้ามันแตกออกมาเนี่ยมันจะมีผงฟลูออเรสเซนต์อยู่ตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะพูดถึงนะตอนนี้นะเขาก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นหลอด LED นะครับเพราะว่าหลอด LED เนี่ยจะกินไฟน้อยกว่าประหยัดไฟมากกว่านะครับแต่ก็บางบ้านก็ยังมีตอนนี้ก็ยังพอมีขายเนาะ หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับก็เป็นขยะอันตรายขวดยานะครับถ่านไฟฉายกระป๋องสีสเปรย์พวกนี้เป็นสารเคมีหมดเลยนะครับตรงนี้ต้องแยกทิ้งนะอันตรายนะลูกนะครับเพราะฉะนั้น การแยกขยะเราจะแบ่งออกเป็นถังขยะสีสีนะครับ 1 น้ำเงิน ทั่วไป 2 ขยะเปียกสี เขียวนะครับ 3 ขยะรีไซเคิลสีเหลืองนะครับแล้วก็ 4 ขยะ สีแดงคือขยะอันตราย 4 อย่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการเนาะการแยกขยะนะครับ สรุปนะครับถ้าเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยนะครับก็ทำให้สุขภาพที่ดี นะครับเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเราย่ำแย่นะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยทุกคนต้องช่วยกัน นะครับจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของใครไม่ได้เนาะทุกคนนะครับต้องช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวันนี้เราพูดถึงเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการรับผิดชอบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมของส่วนรวมว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะวันนี้เราพูดถึงแค่เรื่องของการปฏิบัติตนในเรื่องของการที่เราจะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณนะครับ